หก วิธีป้องกันกระดูกคอเสื่อม ปกติทั่วไปกระดูกสันหลังคอจะมีการเคลื่อนไหวมากกว่า หกร้อย ครั้งในแต่ละชั่วโมง นอกจากนี้ยังจะต้องรับแรงกด แรงบิด และแรงตึงเครียด อันเนื่องมาจากการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน ทำให้เกิดโรคข้อกระดูกสันหลังคอเสื่อม มาดู หก วิธีป้องกันกระดูกคอเสื่อมกันค่ะ หนึ่ง หลีกเลี่ยงท่าทางที่ทำให้เกิดอาการเจ็บปวดมากขึ้นโดยส่วนใหญ่มักจะเป็นท่าเงย ท่าแหงน หรือหากเอียงคอหรือหมุนศีรษะไปข้างใดแล้วมีอาการเจ็บร้าวมากขึ้น ให้หลีกเลี่ยงการเอียงหรือหมุนศีรษะนั้น สอง หลีกเลี่ยงการบิด หมุน หรือสะบัดคอบ่อยๆ สาม หลีกเลี่ยงการทำงานโดยการแหงนคอ หรือก้มคอเป็นเวลานานๆ บ่อยๆ หรือการนอนคว่ำและอ่านหนังสือหรือเล่นโทรศัพท์ สี่ ไม่ควรนอนหมอนที่สูงหรือต่ำเกินไป ควรนอนหมอนหนุนศีรษะโดยมีส่วนรองรับใต้คอให้กระดูกคออยู่ในลักษณะปกติ ห้า การใช้อุปกรณ์ช่วยพยุงคอ ช่วยเรื่องการจำกัดการเคลื่อนไหวของคอ เพื่อช่วยลดการอักเสบ หก ควรบริหารเพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อคอ เพื่อให้กล้ามเนื้อคอช่วยรับน้ำหนักได้ดี สำหรับโรคกระดูกคอ การแพทย์จีนได้จัดอยู่ในกลุ่มโรคชาและปวดเมื่อย อันเนื่องจากเส้นลมปราณติดขัด ทำให้เลือดไหลเวียนช้าลง และเกิดภาวะเลือดคั่งไปกีดขวางการไหลเวียนของเลือด จนเกิดอาการปวด กล้ามเนื้อและกระดูกคอได้รับการหล่อเลี้ยงจากเลือดไม่เพียงพอ จนเสื่อมลงอย่างรวดเร็ว จึงเกิดอาการผิดปกติของคอ บ่า ไหล่ สะบัก แขนและมือ เพื่อรักษาโรคกระดูกคอจากต้นเหตุ จึงเน้นใช้หลักการทะลวงหลอดเลือดและเส้นลมปราณบริเวณคอบ่าไหล่ ให้โล่งสะอาด สลายภาวะเลือดคั่ง ช่วยให้เส้นเอ็น กล้ามเนื้อและกระดูกคอได้รับการหล่อเลี้ยงจากเลือดได้อย่างเพียงพอ รักษาอาการปวดเมื่อยตึงเกร็ง หรือชาบริเวณคอบ่าไหล่จากต้นเหตุ ไม่พึ่งยาแก้ปวด การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า